อย่าเพิ่งถามหาว่ายังไม่ได้ตัดต่อ
อ๋ออ่าไหนไหนมาบอกเดี๋ยวแต่ทำแต่ละคลิปเนี่ย เรามี footage เยอะมากเลยใช่ไหม ที่ถ่ายถ่ายไว้อะ
โอ้โหทุกครั้งที่ถ่ายก็คือต้องลบเมมในโทรศัพท์ทิ้งก่อนถ่าย
เออ
ใช่
แล้วแล้วบอกว่าตอนจัดเสียงต้องทำไงนะ
คลุมผ้าห่มเลย เอาผ้าห่มคลุม
เออ
เพื่อแบบว่าซับ sound ไม่ใช่ซับให้คนดูได้ยินนะซับไม่ให้ข้างห้องได้ยินด้วยเดี๋ยวข้างห้องออกมาด่า
เออ แล้วแล้วข้างห้องมีแบบเขาเขาแบบว่ามาแบบเฮ้ยหนวกหูเว้ยอะไรเงี้ยไหม
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
เออ
ยังไม่มีใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วผมว่าใกล้แล้วข้างห้องอ่ะ
<laughs>
ต้องหาเวลาจริงๆยากนะเนี่ยทำอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะเตรียมเมนูใช่ไหมกว่าจะทำทำเสร็จอีกวันก็ต้องมาตัดต่อถูกปะ
อยาก อืม อืม อืม
ตัดต่อเสร็จก็ต้องหาเวลาลงเสียงลงเสียง
อืม
บางทีผมตัดต่ออย่างเงี้ยเสร็จเที่ยงคืนตีหนึ่งจะลงเสียงเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่จะให้ข้างห้องมาด่า
อืม
<laughs> ก็ต้องรออีกมันหลายมันหลายกระบวนการครับ
ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ไมกี้ไม่มาไลฟ์เลยคะ
ก็นี่ไงครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวไลฟ์ของตัวเองอะ
ผมลืมรหัสผ่านมาแล้ว
<laughs>
<laughs> คุณเล่น
จะมีไหมจะมีไลฟ์ให้แบบว่าตอนกลางคืนให้แบบว่าแฟนๆเขาได้แบบสนุกสนานนิดไหมครับ
ก็ เดี๋ยวคงมีแหละครับแต่ว่าไม่สามารถสัญญาอะไรได้
เพราะว่า
เพราะว่าลืมรหัสผ่าน
มันอยู่ที่ feel เราใช่ไหม
<laughs> อยู่ที่ feel ใช่
ฮะแล้วช่วงนี้ feel แบบว่ามันเริ่มเริ่มขึ้นมามั่งหรือยัง
อืมมี feel ตลอดเลยตอนนี้ พอมี
feel อะไร
feel ปุ๊บก็ไปทำอย่างอื่นเลยไม่ไม่ไลฟ์แล้วแต่คิดถึงอยู่นะคิดถึงแฟนคลับทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวไลฟ์บ่อยแล้วก็เบื่อหน้ากันไง
คลิป อืมใครเขาจะไปเบื่อไมกี้
ไลฟ์บ่อยก็เบื่อกัน
คลิปชกมวยมาตอนไหนคะ เฮ้ยเฮ้ย
นี่รู้เยอะนะเนี่ย
เออ
เริ่มรู้เยอะแล้ว
เออ
ยังครับยังไม่ได้ตัดต่อเลยครับ
เออมีกี่คลิปนะที่ยังไม่ได้ปล่อยอ่ะ
สามสี่ หกคลิป
หกคลิป
<laughs> ดองอยู่
ถ้าเองเป็นคนที่แบบขยันดองมากเหมือนกันนะ
ไม่คือตอนถ่ายขยันถ่ายแต่ว่าไม่ขยันตัด แต่ว่าตอนนี้ผมมีคนตัดต่อแล้วนะทุกคน
เหรอ
ใช่ผมไม่ได้ตัดเองละของของ
จริงมาก
YouTube ใช่ครับ
เออ
YouTube ไม่ได้ตัดเองนะตอนแรกพยายามจะตัดเองแต่ว่า
เออ ไม่รอด
โอ้ไม่ได้นอนเลยถ้าเกิด
เออ
<laughs> ถ้าเกิดต้องตัดเองก็ เป็นกำลังใจให้กับคนตัดต่อผมด้วยนะครับตอนนี้งานเขาล้นมือมาก
เออไหนไหนโปรโมทในใน YouTube เดี๋ยวมันชื่อขึ้นนะเฮ้ยชื่อ channel อะไร
YouTube ครับผม channel ว่า ไมกี้ ปณิธานก็คือชื่อผมเนี่ยแหละครับก็จะลงเกี่ยวกับบล็อกไลฟ์สไตล์แล้วก็อาจจะมีไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่น่าจะน่าสนใจ
อืมแล้วอะไรมั้งอะที่มันน่าสนใจที่ถ่ายมาแล้วไหนบอกหน่อย
เนี่ยก็ ต่อยมวยใช่ไหม
เออ
ทัวร์มาแล้ว
เออ
เทศลง story เนี่ยผมไปต่อยกับเทศมา
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้ลงเร็วๆนี้แต่ว่ายังไม่ได้ตัดเลยนะ
เออ เออ เออ
เอ เอส ดี card อยู่กับผมอยู่เลย
เออ
ใช่ก็รอรอแป๊บนึงครับแป๊บนึงของผมประมาณ
สองปีอ่ะ
ใกล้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 ๆ
<laughs>
ใช่ใช่
ไปดูเพื่อนเทศหรือยังคะ
อะไรนะ
ไปดูเพื่อนเทศหรือยัง
ไม่บอกบอกไม่ได้
เออ
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวมีมีแผนครับ
อีก อีกคนนึงถามว่าพี่เด่นคุณคืนตังค์หรือยัง
<laughs>
<laughs> ทำไมเขารู้ลึกล่ะ
ผมเพิ่งลงคลิปไป
อ๋อ
ว่าวันนั้นไปไปแบบว่าไปอยู่กับพี่เด่นคุณ
เออ
ก็ไปทวงตังค์ออกไลฟ์ออกออกแบบว่าออก
เออ
YouTube
เออ
เขาคืนแล้วครับเขาให้ผู้จัดเขาให้ผู้จัดการเขาคืน
คือแล้ว
<laughs> ตัวพี่เด่นน่ะไม่คืนนะ
<laughs>
<laughs> ให้พี่มอสคืน
อ๋อให้มอสจ่ายตังค์คืนให้
ใช่
ใช้ได้เมื่อกี้พี่บอก เออหลายสิบนาทีนี่
ถึงยังถึงถึงสิบนาทียัง
ถึงยังคุย
ไม่ได้นะ
อ่ะไม่นับเรานับเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ตอนนี้แล้วกัน
โอ้โห ไม่ให้ไม่กายผมกลับบ้านเลย แล้วโทรศัพท์มาไหมเดี๋ยวผมไลฟ์
ไม่กี้ <laughs> ไม่เอาไม่เอาแฟนคลับบอกเพิ่งไลฟ์ไปหนึ่งนาทีเอง
เนี่ย ชงมาอย่างงี้แฟนคลับเขาก็ต้องตอบงั้นอยู่แล้ว
เออ คิดถึงนะลูกพรุ่งนี้พบกันครับ
พรุ่งนี้เจอกันที่ไหนอ่ะ
แค่สวอจ้ะ
อ๋อใช่ครับ
เอา
เจอกันนะครับ
ชวนชวนหน่อยแบบว่าไปหน่อย
ก็มาได้นะ
พรุ่งนี้มีรวมผลไหม
มาได้ไหมเขามาได้ปะ เขาแบบแฟนคลับเขาให้เข้าพื้นที่ไหมไม่แน่ใจเนาะ
อยู่แค่ข้างนอกเพราะมันต้อง
อืม
อืม
แบบ
แต่ว่าสถานที่คือเมกาบางนาถูกปะ
ไบเทคลูก
อ๋อ
อุ้ย
ไบเทค ไบเทค
ไบเทคนะลูกนะ
ไบเทคบางนา อ๋อคนละที่เลย อ๋อลืมลืม เมกามันคืออีกที่หนึ่ง
<laughs> เมกานี่มันกิโลแปด
เมกาไบเทค ขอโทษผมไม่ใช่คนที่
ไบเทคกิโลหนึ่ง
ผมไม่ใช่คนแถวนี้ด้วยดิผมคนลำปางดิ
อ๋อ อ๋อ
ไม่บอกคนลำปางง่ายๆเลย
เออ
ใช่
นะ
อ๋อไบเทค
แฟนคลับบอกว่าไมกี้ไปผิดที่แล้ว
เกือบแล้วนะ ดีดีนะไม่ได้ไปเองถ้าไปเองนี่ผมไปเมกาแล้วนะเนี่ย
อ๋อปกติก็ไปตลอดไปผิดตลอดนี่ครับ
ไม่เคยผิด
อืม
เพราะว่า
เพราะว่า
ผมไม่ได้ขับรถเอง ผมไม่ผิดอยู่แล้ว
<laughs> เออ
จิ้มโลเลย
เออช่วงนี้แบบว่าได้เจอคุณกัฟเขามั่งปะ
พี่กัฟเหรอครับ ไม่น่าได้เจอเขาน่าจะอยู่ญี่ปุ่นไหมอะช่วงนี้
เออ
ใช่ไหม
ช่วงนี้เขาพูดภาษาไทยไม่ได้แล้ว
ใช่เขาอยู่เขาอยู่แบบอะไรก็โตก็เซมาแล้วตอนนี้
เออ แล้วไมกี้อะไมกี้มีแผนจะไปเที่ยวเมืองนอกมั้งปะ
พี่กัฟ ถ้ามีก็ไม่บอกครับ
<laughs>
ถ้าถ้ามีก็ไม่ได้บอก
เออ
ก็จะบอกอีกทีตอนกลับมาแล้วแล้วกัน
เออ
อืม
อ่ะปิดท้ายปิดท้ายแฟนคลับเขาบอกว่าอยากให้ทำท่าบล็อกแบ็คให้ดูหน่อยแต่ขอบล็อกแบ็คที่แบบว่ามันไม่เหมือนที่ผ่านๆมา
ผมบอกอะไรให้นะ
เออ
ผมอะ ตั้งปฏิญาณไว้ตอนแรกว่าปีนี้ผมจะไม่บล็อกแบ็กแล้ว
เออ
ผมจะไม่เงี้ยไม่เงี้ยอย่างนี้ละไม่มีละ
เออ เออ
ผมจะเป็นหนุ่ม จะโตเป็นผู้ใหญ่
เออ
สรุปไปงาน ก็โดนอยู่ดีแฟนคลับ
เออ
บ้ายอด้วยไง
เออ
ก็ ในไลฟ์ไม่ทำได้ปะเขิน
ฮะ
เขินทำให้ดูก่อน
ฮะ
บล็อกแบ็คให้ผมดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมบล็อกแบ็คให้ดูแลกกัน
ทำทุกท่าที่แฟนคลับให้ทำห้าห้าห้า
ถูก
เห็นไหมเขาบอกว่าไมกี้เสิร์ฟไงเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ต้องเสิร์ฟ
เสิร์ฟผมด้วย
ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดไม
อยากเห็น อยากเห็น
ถ้าไมกี้เสิร์ฟครั้งนี้นะ พี่ปิดไลฟ์เลยอ่ะ
ถ้าผม ถ้าผมบล็อกแบ็กอ่ะ
เออ
พี่สาวก็ต้องบล็อกแบ็กด้วย
เออ
โอเคไหม
เออ
พี่พี่แฟนคลับต้อง back back ด้วย
พรุ่งนี้บล็อกแบ็คให้ไมกี้ดูด้วย
พรุ่งนี้บล็อกแบ็คให้ผมดูด้วย
เออ
ผมไปถึงนะผมจะพูดกับทุกคนบล็อกแบ็คให้ดูหน่อยบล็อกแบ็คให้ดูหน่อย
เออ
แล้วคุณจะเข้าใจ
แฟนคลับบอกจัดไปครับอ่า
บล็อกแบ็คอยู่เปล่า
<laughs>
ไหนดึงขึ้นมาดึงดึงดึงคนดูขึ้นมา
ไม่ดึง
ดึงขึ้นมาบล็อกแบ็คให้ดูเลยในไลฟ์เนี่ย
นี่ไง มีคนขอเข้ามาด้วยเนี่ย
request เลย
ไม่ quest เอาเอ็งอยากอยู่อีกนานเหรอ
กด กด request บล็อกแบ็คให้ดู
<laughs>
เดี๋ยวลุงแอนบ้านที่อีกอะดึงขึ้นมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เนี่ยขึ้นมาจริงนะอ่ะ
ลุกขึ้นมาบล็อกแบ็คให้จริงด้วยผมเชื่อ
อ่า
บล็อกแบ็คก่อนบล็อกแบ็คให้ผมดู
อ่าเขาบอกทำอยู่ อ่า
ไม่เห็นแล้วดิ ทำไมอะบล็อกแบ็ค
เฮ้ยมีคนบอกเป็นหนุ่มแล้ว
งานบล็อกแบ็คให้ดู
ไม่เอาดิเอาอย่างงี้มันแบบว่าเหมือนเดิมอะ
มันก็มีเหมือนเดิมเนี่ยมันจะบล็อกแบ็คอะไรได้เยอะกว่านี้
อันเนี้ยมันบล็อกแบ็คบล็อกแบ็คแบบเด็กๆใช่ไหมเราต้องบล็อกแบ็คแบบหนุ่มแบบว่าเริ่มโตแล้วเออเท่
บล็อกแบ็คแบบผู้ใหญ่
เท่ยัง
นี่นี่นี่ แฟนคลับดูดีๆนะครับ
เท่ยัง
ดูดีๆดูมือผมดีๆ
<laughs> นี่ใบหวยเหรอ
ไม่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 ดูดีๆดูดีๆ
เออ เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมโดนบังคับ <laughs> โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
บายบายครับเจอกันครับ